สวัสดีครับ คลิปนี้ไผ่จะสอนการใช้งานโปรแกรม vimage นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีนะครับจาก Play Store นะครับ กดที่เปิดได้เลยครับ ถ้าเมื่อเราลงติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอสักครู่นะครับนะ Video Image นะครับ หรือเรียกว่าสั้นๆก็ vimage เมื่อเปิดเข้ามานะครับ จะมีภาพที่เขาตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถนำไปใช้ได้นะครับ หรือ เราจะเลือกแถบข้างบนเพื่อเลือกหมวดหมู่นะครับ นะ Animal สัตว์ป่า อาหารก็ได้อันนี้อะไรเนี่ยเค้กมีน้ำตาลโรยด้วย หิวเลย นะครับ นี่อะไรเนี่ยเบียร์ ไวน์นะครับ ว่ากันไป ถ้าเราอยากจะทำรูปด้วยตัวเองนะครับ กดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างขวาล่างนะครับ เป็นรูปตัวบวกนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีให้เราเลือกอีกแหละ ของฟรีเยอะแยะมากมายมากครับ กดสามารถเลือกกาแฟ ส่วนมากช่วงนี้ทำแต่กาแฟนะครับ กดเข้าไปง่ายๆครับ กดกาแฟ มันก็จะดาวน์โหลดรูปมานะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำเอฟเฟกต์ ก็เลือกที่ ปุ่มบวก เสร็จแล้วไปที่ Food and Drink นะฮะ เสร็จแล้วเลือกอะไรอ่ะ มี รูปแบบหลายอย่างมาก มี steam มีควัน อันนี้ควัน ควันกาแฟ นะครับ พอเลือกแล้วกดถูกนะครับ ก็จะมีควันขึ้นมานะครับ ถ้าเราอยากเพิ่มเอฟเฟกต์ก็กดที่บวกนะฮะ กดสวิงเพิ่มอีก อันนี้อะไรสีกาแฟดำกาแฟ นะครับ ใส่เข้าไป ก็จะมีควัน นะครับ กดถูกเข้าไปนะครับ เท่านี้เองไม่ยากเลยนะครับ เสร็จแล้วเราจะเซฟทำไมฮะ กดที่ ลูกศรชี้ไปทางขวาอยู่ข้างล่างนาฬิกานะครับ กดเป้งเข้าไปนะครับ มันก็จะทำการเซฟไฟล์นะฮะเข้าลงในแกลเลอรี่เรานะครับ รอสักครู่ เสร็จแล้วมันก็จะมีให้เรา กด กากบาทข้างบน หมายความว่า ไม่เซฟ ไม่เซฟ ฉลาดมากครับ เราต้องกด WhatsApp ฮะข้างล่าง เพราะว่ามันเป็นโปรแกรม ฟรีบวกโฆษณานะครับ ฟรีบวกโฆษณา ของฟรีก็มีในโลกนะครับ แต่ต้องเสียเวลาดูโฆษณามันสักแป๊บหนึ่ง นะ เนี่ยเป็นโฆษณาของมันนะ เราไม่สามารถไปกดหยุดได้นะครับ ต้องรอสักประมาณ 10-20 วินะฮะ สักพักหนึ่ง มันจะมีกากบาทให้เรากด ช้าจังโฆษณา <laughs> ทำใจ ถ้ากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเข้าเป็นเว็บ Shopee นะฮะ ให้กดเข้าไปตัวโปรแกรมเหมือนเดิมครับ โอเค มันก็ยังให้เราดูอยู่นั่นแหละครับ ต้องดูจนกว่ามันจะ พอใจนะฮะ ไปฝืนมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ มันจะให้เราลงโปรแกรม Shopee ครับ รอไปนะครับนะให้ติดตั้งนะ แต่เราไม่ติดตั้งครับ เรา กดกากบาทขวาบนเข้าไปเลยครับนะ เสร็จแล้ว มันจะขึ้นว่าให้เราเซฟแชร์หรือจะไปใส่ Instagram นะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะลบ vimage นะครับ กดกากบาทไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็จะ เข้าไปสู่โหมดเสียตังค์อีกแล้วนะครับ โปรนะครับ GoPro เสียตังค์1เดือนนะครับ 75 บาท 1 ปีก็ เท่าไหร่ฮะ 35 บาทต่อเดือน หรือ forever ฮะ ก็ 875 บาทนะครับ แต่เรา สายฟรีครับ กดกากบาทกลับไปครับ แล้วกดเซฟ <laughs> ฮะ กดเซฟสิครับ กดเซฟช้าจังของฟรีนะครับ ต้องทำใจ กดเซฟเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปถูกนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกไปเลยนะครับ กดกากบาททิ้งไป รูปเราก็ไปอยู่ในที่แกลเลอรี่นะครับ แกลเลอรี่ แกลเลอรี่ครับ ไปที่ไหนเอ่ย รูปภาพ น้ำบนเลยครับ นะครับ กด play เล่นได้เลย มันก็จะเป็นกาแฟหมุนให้มันหิวเล่นนะครับ ยามดึกกินกาแฟ คนไหนกินง่วงบอกด้วยนะครับ ถ้าไม่ง่วงนี่ก็ ต้องกินบูมคอฟฟี่นะฮะ โอเค ก็จบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ ถ้าอยากจะติดตามคลิปต่อไปก็กด Subscribe ไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ